บ่
ย่นกิย่นหน้าผาก
ซิ่ง
สิ่ง บ่เกี่ยว คนละสิ่ง คนละสิ่ง
เออ เออ มันก็ต้องได้
เออโฮ โฮเข้าไป
สำลีนะมันบาดหน้าลูกมันเสร็จแห้งแล้วมัน
แม่น
หน้าผากเดียว
บาด
อย่าทำจมไอ้หน้าผากแบบนั้น
อย่าย่นหน้าผาก
อย่าย่นหน้าผาก เวลานั่นคือเสียงสูงนางสิยูใส่หากันหมดเลย
ถ้า ถ้าทาทามันก็จะย่น
ไม่ทางละหลับแล้ว
หน้าผาก
พ่อ
ทา
เป็นไง
หน้าผาก
โอ้
ห่อไว้บอกคุณลูกห่อไว้
เอาไปห่อไว้ แล้วก็เอาไปใส่ใหม่ เอาไปเก็บใส่กระปุกไว้แล้วก็เอาไปใส่ใหม่จะบ่เปลืองเครื่องสำอาง
ดูฮะ
พี่โตแล้วอะค่ะ
ดูฮะ
น่ะ
เออเดี๋ยวว่า
เออคนเนี้ยตัวดูด
มีคนบอกในไลน์ว่า
นอนอยู่ในรถ
แล้วคือบ่กินข้าวแต่ตาน่ะ มันสิบ่ค่อยออก แต่หน้าน่ะมันออกดี
ใต้ตา อ่า ไม่ใต้ตาค่อยๆเช็ดเอา
หน้ามันออกดีแล้วมันเกลี้ยงดี
อืม
นี่คือเดินหน้าเลยคือเดินมา
ตรงขนตาน่ะจะเป็นที่สุด เพราะว่าเราปัดมาสคาร่า ถ้าเราบ่เช็ดออกมันก็จะเป็นดำๆ คือแม่น้อยทักว่าไปเฮ็ดหยังมาคือตาคมตาดำ
เกี่ยนะมันเกี่ยนะ
ที่ไหนได้ล้างหน้าไม่เกลี้ยง
เอียเอียนะคะ
ล้างหน้าไม่เกลี้ยง
ไปเป็นไงก็คือก็ไปอยู่
แม่น้อยท้วงว่าเอ้ากรีดอันใต้ตานำบ่เพิ่นว่าเออที่ไหนได้ลูกสาวล้างหน้าบ่เกลี้ยงอายไลเนอร์ก็เลยเลอะ
อย่าไปเชียร์เด้ออย่าเยอะมันกล้าใส่เลย
กูของจริงกูน่ะของแท้
เออ
ของแท้
เออ
ของแท้
บ่แล้วดอกมื้อนี้
โอ้ของผู้อูดแท้
หึ
ของขี่
เอาของแท้อะไรเนี่ยน่ะ
ของแท้
ถ้าปวดขี้นี่ของแท้
แม่ฮักไปน้ำบ่ถามดู
แม่ฮักไปขี่วะ
หึไม่ปวด
โอ๊ยแม่น้อยไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่เวลารีบขี้อะไรเฮ้ยหญิงมาน้อย
โอ้ยหมายังก็ตัวแข็งมากเลยเออ เอามันคือบ่เฮาบ่หยังเลยอ่ะ
เอามันโตแข็งอีหลีเด้อนะ
ว่าไม่นรูปปั้น
อมลงมาแข็งกระเดออยู่
โอ้ย พาไปขี้แน่นอนอย่างนั้นน่ะ ดูทรงอ๋อมันปวดขี้
อี
อมลงมาแข็งกระดืออยู่
มันพาไปสนามหญ้าน่ะ
นั่น จริง ๆ ด้วย
อี
สะอาดบ่ทีนี้
มันรู้จักความดีไหมฮะ
หืม
มันรู้ด้วยเหรอคะว่ามันปวดไม่ปวด
มันฉลาดกว่าคนบางคนอีกนะ
อุ๊ย
อุ้ยใครอ่ะ
อ่ะอันนี้พูดเรื่องจริง
ใครอะแม่
พ่อลุงติ
แม่ใคร
ฮะ
พ่อลุงติ
ฮะ
ไม่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เนี่ยถามคนที่เขาเลี้ยงหมารู้หมาน่ะพูดฟังรู้เรื่องทุกอย่าง
ฟังรู้เรื่อง
พูดไม่ได้นี่คือ
ใช่
ใช่แต่เขาพูดไม่ได้เฉยๆเขาฟังรู้เรื่อง
เรื่องจริง ไม่ได้พูดเล่นนะเรื่องจริง
เว่าน้ำหมารู้เรื่องนี่เลีย
รู้
มาทุกวัน
จริงๆ
เรื่อง
นี้มันแทบจะ
รู้เรื่องนะ
ถ้าไม่บอกรู้เรื่อง
ไม่เห่าแล้วนะ
บอกให้นั่งก็นั่งบอกให้ไปก็ไป
ถ้าบอกให้มันเต้นทำไมมันไม่เต้นล่ะ
อะไรอย่างงี้
หมาทุกวัน
มันไม่ได้อยาก
บ่เคย
มันไม่อยาก
นี้มัน
เต้น
เต้น
เลี้ยง
มันไม่อยาก
ถูก
พ่อจีมักเลี้ยงหมาไง
เห่าแล้วนะมันอยากพูดแล้วนะ
ไอ้โด
บ่เคยเลี้ยง
มันแค่ไม่อยากเต้น
ไม่ไอ้ดุกดิกมันอยากกิน
จริงมันรู้บอกเลยว่ามันรู้
เลี้ยงหมาตัวแรกตั้งแต่ อั่น เอื้อยเขาเจ้ามาแต่กรุงเทพแล้วเอามาให้น่ะ เลี้ยงอยู่เทิงเรือนเลยเดะ อุ้มขึ้นไปนอนนำเลย
แล้วถ้าเกิดแบบอารมณ์ไม่ดีเรียกเนี่ยหูไม่ไม่
บ่กล้าจับ
โอ้ว่า
ได้ยินแต่ถ้าอารมณ์ดีเนี่ยโอ้
แล้วมันโตขึ้นแล้วมันโดนรถเหยียบตาย สร้างหม้องนี้ล่ะ เพราะว่าเรือนอยู่ติดถนนไง
แม่นอยู่บ้านคือกันเลี้ยงบ่ได้เพราะเขารถตำใจ
รถเหยียบตาย ถ้ารถบ่เหยียบตายก็เจ้าของก็ถอยรถเหยียบตาย
เลี้ยงไว้ถ้าเฮามันอยู่ไกลหมู่
มันเห็นรถเรียนมามันก็เรียนลัดเนาะ
อืม
แมวคือกัน
ต้อง ต้องดัดนิสัยมาตั้งแต่ตอนเด็ก
มันคือมันแล่นหลบอยู่แต่มันประสาทมัน
ๆว่า ห้ามออกไปนะ ห้ามออกไป
บ่ได้ยินทาง
แมว แมวนี่อยู่ข้างถนนเลยมันเห็นรถมาสิฮอดมันก็สิรถขวางทางเรียบร้อย
เวลามันเห็นรถมันก็จะกลัวเลยทีนี้
เฮ้ยก็สะอาดแท้
ต่ำ
นั่น
อ่าเสียบ่เสียบ่
บ่มัน
สนใจบ่ทีนี้
ประสาทมันยังลัดบ่รู้ว่าเราสิไปทางใด
เสียแม่บ่
เป็นตาไหม
เราบ่ขายของเด้อ เขาบ่ได้จ้างเรา
เป็นตาไหม
เลิศ
ตา
เลิศ
เว่อร์เวอร์ขึ้นนะ
เอาเจ็ดไป
เว่อร์เวอร์ขึ้นนะเต็มเลย
เดี๋ยวให้เอาไปใส่
บ่เป็นหยังจ้าบ่เกรงใจ
อืม
อุ๊ย
หันหน้า หันหน้าไปทาง
เอาใหม่
ตาเกรงใจ
เอาใหม่
ใช่
เอาใหม่
หนูเจ๋งใจสาม
มื้อนี้เราบ่กินหยังติ
กินอยู่เดี๋ยวทานจะแม่มาก่อน
เรา เรายังบ่ได้บุกเซเว่นเนาะ เดี๋ยวท่าแม่ออกมาก่อน
กินเข้าห้องน้ำอะ
อืมแม่
ให้เขาเล่นเองเขาได้เวลาทำกินของเขาไงไม่ใช่ว่าที่ไปคืนเดียว
มันคือ
เดี๋ยวหลับไปทาหน้าทาตาก่อนเด้อพม่าสิออกแล้ว
กลางคืนก็บ่เลิกงาน
ประมาณสิออกแล้ว
งานกันช่วงกลางคืน
ได้เวลาออกโรงไหมคะ
สะอาดแล้วบ่
งานกลางคืนมันเพราะว่าเรา
มากเลยธนาคาร
มันออกง่าย
มื้อนี้ต้องไปหาแนวแปะสิวแล้วล่ะ อุ๊ย เม็ดสิว ตื่นขึ้นมาเม็ดสิวเม็ดใหญ่บักใหญ่หนึ่ง
เมื่อคืนนี้ก็มากอันพี่หมอนอิงเอาให้อยู่ตื่นมาแล้วมันจะนุ่ม
อืม เพราะบ่ได้มัก
ตื่นมาแล้ว
มันพาหลาไป
บ่ได้มักหน้าหลายมื้อแล้ว
เอาอันนี้คืนแม่ก่อนสิ
เอาให้เอาไปใส่
ไม่เป็นไร
เออทำไม
ไม่เป็นไร
เกรงใจ
เออ
ลืมลืมผมไม่เป็นไร
แล้วแม่ไปซื้อไหม
เดี๋ยวหลาไปซื้อเอาเองดีกว่า
แม่ไปซื้อไหม
อืม
เป็นไหมมัน
วัตสันหรือ
อืม
มันใส่มันมาเรื่องพวกนี้เด้
เปล่า
ว่าสันก็มี
แม่พี่เจอเลยปะ
เดี๋ยวไปสีเกตก่อนจะไปดูให้
แล้วมันคือสิได้ไป
ของจริงว่าของใครมึงต้องโดน
เออ
ตัวแน่
บ่แล้ว
ของใครของใคร
บ่แล้ว
อยู่นั่นคือ
เอาข้างล่างไว้เท่
อุ๊ย ล่าสุด ตอนแล้ว
มาอีกแล้วลูกก็มาอีกแล้ว
ล่าสุดเป็นพม่า
หมาคักเด้อหมาผู้ใดบ่อาบน้ำเนี่ย
เอา
หมดเลยครับหมดเลย
ไหนอะลูกสาวไปไหนนะ
หนึ่งแปดแปดหนึ่งมีความข้อโจห้องที่แปดสั้นกัน
อุ๊ย ล่าสุดเป็นพม่า
พอโจเพิ่งกับเฮดซี่อยู่นะแก่แก่เสียขายอยู่นะ
โอ้
หมดเลย
นี่ไงแปด ค่ะ
อิงอิง
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
เอาให้แม่สี่ใบ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้อันนี้นะ อันนี้นะไม่ใช่อันนั้น
แกะลูกแม่ของน้องเนี่ย
อันเนี้ยสี่ใบ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
หยิบให้ถูกเด้อ
หลับตายิบเลยลูก
ไม่ใช่หยิบชุดใหญ่มาสี่ชุดเด้อ
พี่น้อง
ชุดสี่ใบเลย
FC เพิ่งอะคอมเมนต์เลยได้ว่า
ไม่เอาชุดละใบ ไม่ใช่เอาชุดละใบเอาใบเดียวสี่ใบ
วันนี้ต้องมีหนึ่งแปดว่าอุ๋งอิงบอกพ่อโจท้องสิบแปดสั้นซะ
แบบเนี้ยสี่ใบ
ฮะ
ท้องสิบแปดชั้น
ระวังมันออกลาวนะ
ท้องสิบแปดชั้น
เราออกแล้ว
เอ อมาดูเรียกแม่นางเลขสวย
ได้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 เดี๋ยว
เฮ้ยไม่ได้ของแบบนี้ ดวงใครดวงมัน
โอ้โหเนี่ยเลขที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ออกตัวเนี่ย ได้ครับ ขอถ่ายรูปได้บอส
เฮาเฮาบ่ให้เบิ่งนะคะพี่น้องว่าน้องเลือกดึงเบอร์ใดแน่
ถ่ายรูปผมบอ
บอจ้า
จ้า
พี่พีไปไหนอ่ะ
เห็นแล้วละ เนี่ยเลขที่ออกตัวเนี่ยแองกี้
ของพ่อด้วยของเขาด้วยนะให้แม่หาก่อน
หนึ่งสอง
เอาจริงเหรอ
เขาบอกจากไหน
เมื่อกี้แม่บอกกี่ใบสี่
ขึ้นหรือลงพ่อ
เอา
เขาบอกซีเนาะ
โอเค
มันมันบออันนี้นั่นเด้มันออกมา
อะไร
วัดดวง วัดดวง โอเค
อืม
หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดเจ็ด
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดเจ็ด
วัดดวง วัดดวง
หนึ่งศูนย์จุดเจ็ด
ร้อยเจ็ดขีดไหม
ร้อยเจ็ดขีดอ่ะพอนนท์ขึ้นอีกแล้วได้พอนนท์ขึ้นสองขีด
เหมือนทางยี่ร้อยเอ็ดบ่มี
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ตอนนั้นเก้าสิบแปดเนาะ
แมน
รางวัลที่หนึ่งอยู่ทางนี้
อันนั้นบ่ทันได้ไปขึ้นอยู่หาเจ็ดหนึ่งน่ะ
เออทางนี้อยู่ทางนี้
โอ้ทั้งเลขที่ถือเบื่อนะ
แม่น
ฝากไปคืนเด้อ
มา
ซื้อต่อที่ละใบละห้าร้อยเอ้า
มามา
ซื้อต่อไปละห้าร้อย
ซื้อต่อใบละห้าร้อย
ดูเวลาเด้มานี่
มามา
ฮะ
มามามา
เพราะใครจะบอกอะไรวะ
เวลาขยับมานี่
โลโล
พอมา
เออ
เขาคือบอกกันหูเหลือง
พอมาหน่อย เล็กออกยัง
อ๋อลอตเตอรี่
เราจะดีเล็กเอียง
โอ้
นะ
no บบ
โนบอกเนี่ยไปยังก็ได้เงินไส้เนี่ย
บ่ได้กระเทียม
โอ้
เอาเคียงโศกหอมปากหอมคอ
โอ้โค คูคูลาซิลูอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โอ้โอ้
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
อะไรรางวัลที่สองแล้วกัน
เอ
ดูดิดูดิ
อะไร
อ
รางวัลที่สองทำไมโยนมานี่
ตามี
ทุกทีเราแต่รางวัลที่หนึ่ง
น่าละ
มีมีแต่คนเอารางวัลที่หนึ่งไปหมดแล้วเขาเขาสิได้รางวัลที่เท่าใด
น่าละแล้ว
น่ารักสุด
แต่เราหิวหิน
ดีหมดทุกคนแหละเอาไงดีเรา
แต่เราหิวหิน
อะไรนะ
เราหิวหิน
เด็กน้อยกิเด็กน้อยกินอิ่มแล้วก็นอน
เออฮะฮะ
อย่าปลุก อันน่ะตื่นแล้ว
เนาะงั้นบอกบ่เพื่อน
นะเอ้าคือตัวใหญ่เหรอ
เฮ้ย
มันบ่แม่นหรอก
สอง
แต่รู้ค่ะ
เอ้า
ขายแต่ขายขาย
รุ่นที่สูงไป
ขายจะขาย
ขอถ่ายรูปนะน้ำนองได้บ่ครับ
ได้จ้า
ได้ครับยี่สิบบาทเองครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ครับผม
ไม่ฮัก
ไม่รักทำงาน
ไม่รักทำงาน
ตอนไหนนี่ไหม
ย้อนแสงเหรอ
จ้ะ
นี่
มันก็เหมือนเดิม
มีพี่บอลยิงข้างหลังผม
น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วไปถ่ายคลิปเช็คเช้านี่
น้องครับ
โอ้ย
เพิ่นได้รูปพนนไปยังหลายเลยอ่ะพนนยืนข้างหลังนะบอกยิงกันยิงซี่หรอพนนไปยืนที่พูดใช่ไหม
เออ เออ
ก็โดนแถม
ได้น้ำเพิ่นทุกรูป
ก็โดนแถมให้ตลอด
ได้น้ำเพิ่นทุกรูป
อ๋อ
ของแถมของแถม
พันลนได้เปรียบเนาะ
ของแถม
พยายามจะหลบมันก็หลบไม่
ผู้บอกไงหนึ่ง
ใส่ล่ามเมืองล่ามเลยยัง
เจ็บอยู่นะ
ต้องกรีดนิ้วสวยๆสิคะ กรีดอีก กรีดเอาอีก
อันนี้จับหัวใช้นิ้วโป้งจิกที่ข้อแรกของสี
ข้อแรก ใช่
ที่เหลือก็กรีดออก
กรีดออก
กรีดออก
มีกินน้ำเสียนปะ
กรีดออกให้สวย
ให้มันถือได้นะ
เออ
รางวัลที่หนึ่งถือเด้อมัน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 แล้วก็ตกออก
อันอะไรกิน
ตกสวยๆเออสร้างขึ้น
จิบเข้า จิบออก
หักลงหมุนหมุนขึ้น
เออ
อย่าเพิ่งไหนหมุนเข้า ตกปลายมือออกปึ้งแล้วก็หมุนค้างขึ้น อีกหักข้อมือลง หมุนเข้ามาหาตัวเอง เออ ให้มันค้างแค่นี้ก่อนแล้วค่อยตกปลายมือลง ป้าคาเฟ่
นะคะโอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้กับฝากไว้ส่ำนี้ค่ะฝากช่องแองจี้ ช่างหน้าอิงเราเพิร์ OFFlCAL ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกลุ่มปิดนะคะ 9 วัน 999 บาทจ้า สวัสดีจ้ะ.